แบบคำเฮีย น่าจะได้ผมว่า
วันนี้มาส่งมีดที่ มีดตัดฟาง Cicoria ให้ เสี่ยบอลฟางอัดก้อนที่ โชคชัยโคราชนะครับ โดย Cicoria ก็จะมีหลายรุ่นใช่ไหม รุ่นสั้นรุ่นยาว
ได้ครับ เป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลยใช่ไหม อันนี้มันเป็นรุ่นไหนรุ่นเดิมใช่ไหม
ครับ2545ครับ
ครับ
245แต่ผมที่ตัวนั้นมันไอ้2547ครับ
อันนี้รุ่น2545เดินแวะมาทำธุระแถวอีสานก็เลยแวะ หาเสี่ยบอลด้วยเลย
ได้ครับนี่
เลยมาส่งถึงที่ อันนี้คมมีดของเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเรา อันนี้ออกปุ๊บ
ครับผม
จะบอกก็เห็นไหมอันนี้เป็นคาบาย คาบายคมมันยาวมาถึงนี่แหละ คมทีนี้ เราฝังคมตัวนี้เข้าไปอันนี้จะเป็น โดยทั่วไปแล้วก็ใช้เหล็กชุบแข็ง
เครื่อง มัน
อันนี้ตัวนี้มันก็จะ คม
ครับ
นะมีความคม อันนี้พอดีเลยใช่ไหม นี่พอดีเลยรู้ถึงนี่แหละ คมไมสปีด ว่า คืออย่างทั่วไปเขาใช้เหล็กตัวนี้ไปชุบแข็ง ใช่ไหมแล้วอัดได้3-4 พันก้อนมันก็สึกแล้ว
ครับ
แต่นี้30,000นี่สบาย ไป
ผมไม่ต้องถอดเลยทีนี้
ไม่ต้องถอด
ลืมเลยทีนี้
ทีนี้ถ้า อัดไปแล้วเสี่ยบอลไม่อยากรับเองก็ส่งกลับไปรับ
อ๋อ
ได้รับให้ฟรีแต่
ครับผม
ค่าขนส่งไป ค่อย
ร้อยเดียว ผมส่งไปแล้วที่ใบเก่านะครับ
โอ้ที่ใบเก่าใช่ไหม
นี่ครับใบเก่า
ครับ นาเลี้ยง
นาปีครับช่วงนาปีครับครับผม
นาปี โอ้
พฤศจิกาธันวาครับผม
ส่วนใหญ่ไปส่งที่ไหนนะ
ส่วนมากมารับเองครับแต่ถ้าไม่สะดวกมารับผมก็ส่งได้ครับ
โอ้เขา พวกฟาร์มวัวใช่ไหม
ครับผม ฟางวัวฟางผักฟางคุมโบครับผม
อ๋อ อันนี้เสี่ยบอลทำทั้ง นาปีนาปรังด้วยเลยใช่ไหม
ครับผมครับผม
ครับ ผู้ที่ เลี้ยงวัว เจ้าของฟาร์มทั้งหลายเนี่ยถ้า ไม่มีฟางก็มารับ ได้ที่เสี่ยบอล
ครับ
ฟางอัดก้อนเนี่ยที่โชคชัยนครราชสีมาได้เลย